อ๋อพี่น้องบ้านหนองบัวกำลังใหญ่เขาพี่บัดนี้อ่า เบิ่งเด้อพี่น้องอ่ากำลังออกซ่องเกตสีอืม อ่า เอออ๋อพี่น้องกำลังออกซ่องเกตสีแล้วนี่เบิ่งพี่น้องบ้านหนองบัวเนี่ยนอกวัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ นอกวัดไสมงคลเฮาอ่ากำลังใหญ่เขากำลังลังออกมาบัดนี้จะพาเขาไปเบิ่งทางในบัดนี้ ในธาตุ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังสิเว้าหยังเนาะผู้ใหญ่บ้านนี่
ตาสีกับยายมา
<laughs> โอ้เพิ่นมาตาสีกับยายมาห่อเขาเออ
ลูกหลาน
ลูกหลานหาหาเขามาให้แล้วเออ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งบัดนี้โอ้พุ่นน่ะยาวอาดลาดเลยเออ เออเพิ่นกำลังยายผ้าเขายายห่อเขาแล้วเพิ่นว่าเขาได้ยายห่อเขา
นั่นอยู่เด้อ
อ่าพ่อใหญ่ตึงเสียงดังกันนะพ่อใหญ่ตึงอ่ะ
ไม่ได้ใกล้เคียงนะ
อ่า นั่นน่ะนั่นน่ะ
ผู้ไทยพ้องกานี่
อ่าเนี่ยว่าแน่เออโอ้พ่อใหญ่อ่อนมานั่งทาแล้วเพิ่นว่า อืม อืม โอ้โค้งนี่ก็ไหล อ่าพ่อใหญ่เก่งกำลังหาว่าเปิดห่อเขาแล้ว เฮ้ โอ้พี่พ่อใหญ่หวันเด้อเนี่ยพ่อใหญ่หวันเพิ่นมาเปิดห่อเขาแล้วเออ เออโอ้หลายหลายหลายเออ โอ้เพิ่นไปตาดีใจอยู่ดอกอุดมสมบูรณ์อยู่ลุงปอกไปเด้ แม่ใหญ่กองเพิ่นก็สิมาเอาละตัวบางส่ง อ่า อ่า โอ้มีหลายนี่อ่าฮอดโค้งพี่พ่อใหญ่กีกำลังเปิดห่อแล้ว <laughs> อันเนี้ยตีกลองบ้านไปอยู่ <laughs> ตีกลองแล้วตีกลองแล้วโอ้เปิดเปิดเพิ่นสิเปิดบ่ทันเด้เนี่ย อ่า อ่าพี่น้องเด้อ เอานายนิ้วมาหาพ่อใหญ่สำบ่เออโอ้ อ้าวพี่น้องเคยห่อเข่าเด้อบ้านนี้ อ่า ปุ่นใหญ่วันกำลังเพิ่นนั่น โอ้ หังมันใหญ่ดีคือธาตุนั่นคือส่งเป็นตะลายแต่ซิมน้ำเพิ่นแม่เงินมีบ่ล่ะโอ้ <laughs> เงินบ่เงินก็มีจองแล้วล่ะ โอ้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมีหลายหม่องพี่น้องเออสงสัยนี่ผู้ใดล่ะผู้ใหญ่บ้านนี่
เนี่ยสุดที่รัก
เมียเพิ่นบ่โอ้นี่บัดยังเมียเพิ่นว่า <laughs> มึงหนึ่งพ่อแม่บัดนี้เมียบัดนี้พี่น้อง นี่เด้อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นยังคิดฮอดอยู่เออความเก่าความหลังโอ้ปิ้งกบตัวบักใหญ่นึง
กบตัวบักใหญ่ปิ้งไก่เบิดขา
อืม เออปิ้งไก่เบิดขาโอ้พุ่นน่ะ ไอ้เก่งมันกินแล้วเนาะเออห่อเอาไผ่กระตามา <laughs> มันเปิดต้น
ตั้งไม่ก็มาเป็นกระเสือ
เออ
อ้อยซอยปีมีเบิด
ทางนอกรอบสองเด้อพี่น้องทางนอกรอบสองเริ่มหลายแล้วโอ้ อ่าพ่อน่ะ รอบสอง อืม อืมเพิ่นนี่กำลังซ่อมพี่น้องว่าโอ้มีเงินบ่นอฮอนี่พะนั้น <laughs> อ้าวพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อนี่เพิ่นกำลังหยาดน้ำให้โยมว่ามันเป็น ทาสผัวเพิ่นบ่ล่ะนี่ เออโอ้นี่ล่ะคือผู้ใหญ่บ้านคือกันบ่ลืมผัวคือกันบ่ลืมเมีย อืมอันนี้ทางตะวันตกก่อน วัดเด้อพี่น้องเด้อนี่เออ เพิ่นมา ทางตะเวนตกวัด เออแม่ยายค่ายเพิ่นมาหาเขาให้ยายบ่นี่เออ <laughs> หาเขาให้ยายแล้วปิ้งปลาตัวใหญ่ๆอืม ฮะ โอ้อาปีก็มาหาแล้วอืม